สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพนะครับกับผม โอ๊ตไฮโลนะครับหรือจ่าสิบเอกพิชิตชัยอนุรักษ์นะครับ วันนี้จะขอสรุปโควต้านักเรียนนายสิบทหารบกนะครับประจำปี 2556 รวมยอดทั้งหมดนะครับ 2,200 นายนะครับแบ่งเป็นประเภทดังนี้นะครับโควต้า ทหารก็คือทหารกองประจำการ พลอาสาสมัคร อาสาสมัครทหารพรานและทหารกองหนุนประเภทที่1ที่ปลดกองประจำการไปแล้วนะครับอายุไม่เกิน 24 ปีนะครับ ร้อยละ 80 จำนวน 1,760 นายนะครับแบ่งเป็นประเภทได้แก่นะครับ โควต้า 200 นายนะครับบรรจุลงหน่วย ก็คือ กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์นะครับ กองพันจู่โจมรักษาพระองค์จังหวัดชายแดนภาคใต้และกองกำลังป้องกันชายแดนนะครับ ในส่วนของ โควต้าสอบคัดเลือกตามปกตินะครับมีทั้งหมด 1,560 นายนะครับแบ่งเป็นดังนี้นะครับพลทหารเลื่อนปลดร้อยละ 30 จำนวน468ประธานโทษ468 นายนะครับพลทหาร ร้องขอทางออนไลน์นะครับร้อยละ 30 จำนวน 468 นายเช่นเดียวกันนะครับ และพลทหารทั่วไปนะครับร้อยละ 40 624 นายครับ ก็ในส่วน ทหารนะครับจบไปแล้วนะครับในส่วนของโควต้าพลเรือนบุคคลพลเรือน ทหารกองเกินทหารกองหนุนประเภทที่ 1 ที่จบรดปี 3 อายุ 18-22 ปีนะครับ ร้อยละ 20 นะครับ 440 นายนะครับแบ่งเป็นประเภทดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ บุคคล ผู้ด้อยโอกาสนะครับจำนวน 125 โรงเรียนนะครับแบ่งเป็นประเภทดังนี้นะครับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์35 โรงเรียนนะครับโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ กรมสมเด็จพระเทพนะครับโรงเรียน วงเล็บนั่นก็คือโรงเรียน 905 นะครับจำนวน 35 โรงเรียนนะครับ โรงเรียนในพื้นที่พิเศษ 15 โรงเรียนนะครับ โรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน 5 โรงเรียนนะครับบุตรและกำลังพล จำนวน 30 โรงเรียนนะครับ ความสามารถพิเศษ 5 โรงเรียนและบุคคลทั่วไปบุคคลพลเรือนทั่วไป 135 นายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดถูกใจได้นะครับอาจผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จบเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ